สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลยกับหนึ่งในคนที่เป็นนักเตะคนโปรดของเยอร์เกนคล็อป เขาคนนั้นก็คือจอร์จินิโอ้ ไวจ์นัลดุม มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเอง หลังอนาคตของเจ้าตัวกลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ในตอนนี้เขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรก็ยังไม่มีความคืบหน้าออกมานานหลายเดือนแล้ว นั่นทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว หากสุดท้ายแล้วสโมสรไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวได้ ได้มีบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวพัวพันกับเขาหนาหูมากที่สุด เมื่อวานนี้เจ้าตัวเองก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับอนาคตของเขา และล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปในทิศทางเดียวกัน ทว่าเขาก็ได้เปิดเผยต่อไปอีกด้วยว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ไวนัลดุมย้ายไปร่วมถิ่นคัมป์นูหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของกุนซือของพวกเขาอย่างโรนัลด์คูมันนั่นเอง ในตอนนี้มันยังไม่มีการตกลงอะไรทั้งนั้นนะโรมาโน่กล่าวในรายการเฮียวีโกของเขา บาร์เซโลนากำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พวกเขามีประธานสโมสรคนใหม่ บอร์ดบริหารชุดใหม่ และเราก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้จัดการทีมของพวกเขา แน่นอนว่าสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรนัลด์คูมันนั้นจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในตัวของไวนัลดุมเป็นอย่างมาก และเขาก็แสดงออกมาเช่นนั้นมาโดยตลอด พวกเขากำลังคุยกับเอเย่นอยู่ มันมีการเจรจาและบาร์เซโลนาเองก็สนใจ แต่ในตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ ว่ามันยังไม่มีการเซ็นสัญญา พวกเขาแค่วางแผนการเอาไว้สำหรับอนาคต พวกเขาจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับตำแหน่งของโรนัลด์คูมันเสียก่อน จากนั้นพวกเขาถึงจะมาทำการตัดสินใจถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักเตะทั้งหลายต่อไป ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบาร์เซโลนากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับข่าวที่เกี่ยวเนื่องกับพวกเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นเรื่องราวของฟิลิเป้ คูตินโญ่กันบ้าง เพื่อนๆคงจำกันได้ดีถึงการย้ายทีมของเขาจากแอนฟิลด์ไปร่วมถิ่นคัมป์นูเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด ซึ่งทำให้สโมสรของเรานั้นได้ค่าตัวเป็นสถิติของทีมสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกันว่าการตัดสินใจย้ายทีมของคูตินโญ่ในครั้งนั้นทำให้เส้นทางอาชีพของเขาที่เคยรุ่งโรจน์ไม่ได้กลับมาเจิดจรัสเหมือนอย่างเคยล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนก็ระบุออกมาว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะไม่เก็บคูตินโญ่เอาไว้ใช้งานต่อไปไม่ว่าฟอร์มการเล่นของเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาก็ตาม ขณะเดียวกันจากสถานการณ์ด้านการเงินที่พวกเขาต้องเผชิญอยู่ในเวลานี้ก็ทำให้พวกเขาต้องการเร่งขายนักเตะออกจากสโมสรและยอมขายขาดทุนถึงสี่เท่าตัวด้วยการตั้งค่าตัวของทางคูตินโญ่เอาไว้เพียงสามสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้น หากเราย้อนกลับมาดูบทสัมภาษณ์ของคูตินโญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเจ้าตัวก็ได้เปิดกว้างสำหรับการย้ายมาโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกที่ซึ่งเขาสามารถแสดงออกได้ถึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด พรีเมียร์ลีกคือลีกที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดในโลกและการมีโอกาสได้ลงเล่นกับทีมอย่างลิเวอร์พูลก็จะเป็นสิ่งที่ผมสำนึกบุญคุณมาโดยตลอดคูตินโญ่กล่าว มันคงเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าแต่สิ่งที่ผมรู้ในตอนนี้ก็คือผมมีสมาธิกับการประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนา ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ยังคงอยู่กับอีกหนึ่งนักเตะขวัญใจของเดอะค็อปทั้งหลายกับฮีโร่คนดีคนเดิมอย่างหลุยส์ ซัวเรซกันบ้าง ในการแข่งขันฤดูกาลนี้บรรดาแนวรุกของลิเวอร์พูลนั้นนัดกันฟอร์มตกโดยพร้อมเพรียงกันและมันก็สะท้อนให้เห็นปัญหาอย่างชัดเจนเลยว่าตัวสำรองของเรานั้นไม่อาจจะทดแทนผู้เล่นในตำแหน่งตัวจริงของทีมยามจำเป็นได้ แม้ว่าเราจะซื้อตัวเดียโก้โชตาเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นหลังกดไปแล้วถึงหกประตูจากการลงสนามแค่สิบสองนัดในพรีเมียร์ลีกทว่าในส่วนของตัวสำรองคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นดิว็อค โอริกี้เซอร์ดานชากิลีหรือแม้กระทั่งอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดเชมเบอร์เลนเองก็ยังเบิกร่องประตูในเกมลีกฤดูกาลนี้ไม่ได้เลย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากฟิชชาเยสสื่อชื่อดังแดนกระทิงดุก็ระบุว่าในตอนนี้เยอร์เก้นคล็อปกำลังมองหากองหน้าที่มีประสบการณ์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพื่อเพิ่มตัวเลือกในแนวรุก นั่นทำให้มีรายชื่อของนักเตะหลายคนเข้ามาติดโผแต่หนึ่งในคนที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือหลุยส์ ซัวเรซที่กำลังระเบิดฟอร์มเทพกับแอตเลติโกมาดริดอยู่ในฤดูกาลนี้ เขาเพิ่งย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมว่านตาเมโทรโปลิตาโนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก่อนจะระเบิดฟอร์มเทพกดไปแล้วสิบเก้าประตูนำแอตเลติโกมาดริดล้างเป็นจ่าฝูงของตารางลาลีกาได้อย่างสง่างาม แม้ว่าซัวเรสจะเซ็นสัญญากับแอตเลติโกมาดริดเอาไว้นานสองปีไปสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่มันก็มีเงื่อนไขพิเศษระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาเช่นกันว่าเจ้าตัวสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลแรกกับทีม ดังนั้นแล้วหากคล็อปต้องการลายเซ็นของเขาจริงและสามารถเกลี้ยกล่อมให้ซัวเรสกลับมาตายรังเก่าของเขาได้อีกครั้งเราก็จะไม่ต้องควักเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียวในการดึงตัวนักเตะระดับโลกเช่นนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับสโมสร เราไปลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเสริมทัพอีกเช่นเดียวกันแต่อาจจะเป็นเป้าหมายที่เกิดขึ้นเป็นจริงได้ยากกว่าสักหน่อย เมื่อวานนี้เพิ่งมีเพื่อนๆสอบถามผมเข้ามาว่ามันมีความเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรที่ทีมของเราจะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวคีลิย็อง เอ็มบัปเป้หัวหอกตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ สิ่งหนึ่งที่ผมตอบได้อย่างชัดเจนเลยก็คือตัวนักเตะเองก็มีใจให้กับสโมสรของเราเหมือนกันอันจะเห็นได้จากการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงลิเวอร์พูลของเขาหลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกับความชื่นชมที่เขามีต่อตัวผู้จัดการทีมของเราอย่างเยอร์เกนคล็อปซึ่งตัวเอ็มบัปเป้เองนั้นไม่เคยปกปิดเรื่องเหล่านี้เลยตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากดันแคนคาสเซิลนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการ The Transfer Window Podcast ของเขาว่าเอ็มบัปเป้อยากย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงและเขาก็ได้บอกเรื่องนั้นให้เพื่อนสนิทได้รับทราบด้วย เขาชื่นชอบลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยนะในฐานะของสโมสรเขาชอบพรีเมียร์ลีกและเขาเองก็ชื่นชอบในตัวเยอร์เกนคล็อปด้วยคาเซิลกล่าว ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าลิเวอร์พูลคือตัวเลือกแรกของเขานะแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือเขาได้แสดงออกอย่างชัดเจนให้เพื่อนๆของเขาได้รับทราบว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่เขาอยากจะย้ายไปเล่นด้วย จากคำยืนยันของแคสเซิลดังกล่าวจะตรงกับสิ่งที่ผมได้บอกไปแล้วในตอนต้นแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแล้วสโมสรของเรานั้นจะมีเงินมากพอในการเซ็นสัญญากับเขาหรือไม่อย่างไรอันนี้ถือเป็นอีกประเด็นที่ต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นแล้วนั่นหมายความว่าหากสโมสรของเราต้องใช้เงินทั้งหมดจากภายในทีมโดยตรงเพียงอย่างเดียวดีลนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากเว้นแต่จะมีตัวช่วยจากทางภายนอกเช่นไนกี้หรืออื่นๆเข้ามา support ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะภายในทีมของเราที่อาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรกันไปบ้างเขาคนนั้นก็คือดิว็อค โอริกี้วอกมาเทพของเรานั่นเองหลังเขาตกอันดับตัวเลือกในทีมอย่างชัดเจนและแทบจะไม่ค่อยได้รับโอกาสจากเยอร์เก้นคล็อปในการแข่งขันฤดูกาลนี้ อันที่จริงแล้วเขาตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วต่อเนื่องมาถึงช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกที่จะอยู่สู้กับทีมต่อไป ตัวเยอร์เก้นคล็อปเองก็ยอมรับในความทุ่มเทที่โอริกี้มีให้กับลิเวอร์พูลเสมอมาและในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเขาก็เคยบอกว่านักเตะรายนี้คือตำนานของสโมสรเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแม้เจ้าตัวจะเคยทำประตูที่สำคัญสำคัญให้กับทีมมาแล้วมากมายแต่สโมสรก็ตัดสินใจแล้วว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ต้องปล่อยตัวเขาออกไปเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นภายในทีมกับฤดูกาลที่น่าผิดหวัง ตามการรายงานข่าวจากแอนฟิลด์เซ็นทรัลสื่อที่เจาะข่าวของสโมสรของเราโดยเฉพาะก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลมีแผนการใช้โอริกี้เป็นตัวแถมบวกเงินเพื่อไปขอแลกตัวกับออตซอนเอดูอาร์หัวตัวเก่งของทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติก ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเซลติกในการแข่งขันฤดูกาลนี้ หลังกดไปแล้วมากถึง ยี่สิบ ประตูจากการลงสนามเพียง ยี่สิบหก นัดเท่านั้น เขาเป็นนักเตะที่เล่นเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี และมีความสามารถในการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลชื่นชมในตัวเขามากที่สุดทว่าโอกาสในการคว้าตัวเอดูอาร์ในครั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางโอริกี้นั้นจะยอมย้ายสลับขั้วไปโชว์ฝีเท้าที่ประเทศสกอตแลนด์ด้วยหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ